สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ครับ วันนี้เข้ามาในแปลงลำไยคริสตัลม่วงจัมโบ้ครับ อันนี้ก็เข้ามาให้น้ำนะครับ ก็แม่จะเข้ามาเปิดน้ำให้อยู่นะครับ ก็โทรถามเมื่อกี้แม่บอกว่า เมื่อวานนะครับ วันก่อนให้ไปแล้วเว้นไปวันกว่าแล้ว ก็เลยมาให้น้ำนะครับตอนนี้ก็ให้ตอนเย็นนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะได้เข้ามาตอนเย็น ครับ ดอกก็นะครับ ดูจาก หน้าฝนนะครับ หน้าฝนกับหน้าแล้ง เนี่ยลักษณะใบจะต่างกันนะครับ ในช่วงหน้าแล้งใบค่อนข้างที่จะ เล็กเรียวกว่านะครับ แล้วขอบใบนะครับเนี่ยขอบใบก็จะไม่เยอะกว่า เกิดจากการให้น้ำนะครับ แต่ว่าดอกก็มานะครับ เพราะว่าดินค่อนข้างที่จะเปิดครึ่งชั่วโมงบางครั้งนะครับ ไม่ลงข้างล่าง ครับผิว นะครับ แล้วขณะนี้เราวันเว้นวันหรือทุกวันก็ได้นะครับ เพื่อให้น้ำ ในช่วงนี้นะครับแต่หน้าฝนเนี่ยพวกนี้ทนนะครับ หน้าฝนเนี่ยเราบางครั้งแทบจะไม่ต้องรดก็ได้ แต่หน้าแล้งก็พยายามให้น้ำรักษาลำต้น นะครับอันนี้ก็ เดี๋ยวเปิดฝั่งหนึ่งก่อนนะครับ ฝั่งละประมาณ100นะครับ ผมแบ่งเป็น2โซน นี่ถ้าเราให้น้ำเยอะนะครับ ความชื้นเยอะก็จะ มาลักษณะของ นะครับ ยอดนะครับ นี่ก็มันยังเล็กอยู่นะครับ เราไม่เน้นในการงดน้ำเพื่อจะทำดอกอย่างเดียวครับ เราก็สร้างเนี่ยครับ แขนงสร้างตานะครับ สร้างกิ่งขึ้นมาอีก นะครับ ดอกมายอดมาไม่เป็นไรนะครับ ในช่วงของการ ต้นที่อายุยังน้อยนะครับ แต่ถ้าอายุเยอะแล้วต้นใหญ่พุ่มใหญ่ กิ่งเยอะแล้วนะครับ เราก็จะเน้นเอาแต่ดอกไม่เน้นเอายอดแล้ว ครับ ตอนนี้ถ้ามา ไม่ว่าจะดอกจะมานะครับ ดอกจะมาหรือยอดจะมาเราเอาหมดนะครับ เพราะว่า ยังเป็นต้นหนุ่มต้นสาวอยู่อายุแค่2 ปี นะครับ ถ้าเราเน้นเอาแต่ ดอกอย่างเดียวนะครับ2 ปีนะครับ เดี๋ยวต้นมันจะโทรม ตอนนี้นะครับ ระหว่างกลางต้น3 เมตรนะครับ ก็หลายต้นก็ชนกันแล้วนะครับ แต่ว่าระหว่างผมวางไว้6นะครับ6เนี่ยยังใช้เวลาอีกนานนะครับจะชน ต่อไปผมก็อาจจะทำเป็นไม้ล้อมนะครับ ขุดออก ก็ต้องดูก่อนว่าจะขุดออกในลักษณะของรูปแบบไหน นี่คือการทำระยะประชิด ครับ เดี๋ยวก็มาแต่งทรงพุ่ม กับลูกก็กำลังโตแล้วนะครับ เดี๋ยวดูฝั่งนี้มืดหรือเปล่าอ๋อฝั่งนี้มืดครับผม นะครับ ช่อนั้นกำลังออกดอกนะครับ อันนี้ลูกกำลังจะโต นะครับ ช่อนู้นกำลังเป็นยอดนะครับ ก็ต้นหนึ่งก็มีหลายซีซั่นหลายรูปแบบ พอเมื่อกี้เห็นต้นหนึ่งนะครับลูกค่อนข้างที่จะใหญ่แล้ว นะครับ ต้นนี้นะครับปลายยอดนะครับพาลูกนับแบกลูกไม่ไหวอยู่ นะครับแล้วนะเป็นช่อเป็นพวงนะครับ นะครับเป็นช่อเป็นพวงเนี่ยนี่คือช่อ ครับเป็นพวง ต้นนี้ก็เป็นปลายยอดเลยนะครับต้นนี้ ครับแล้วก็ด้านล่างก็ นะครับดอก ก็เริ่มจะไหล ครับแล้วก็มียอดมาด้วยนะครับ มียอดมีดอกมีลูกนะครับต้นหนึ่ง นะครับต้นนี้ก็ครับปลาย ติดไม่เยอะนะครับเพราะว่า ต้นยังอ่อน ต้นนี้โอ้ต้นนี้น้ำ นะครับแห้งลักษณะแห้งอย่างเนี้ยดูลักษณะของใบนะครับ ใบแห้งจนถึงเกือบหมดเลยนะครับทั้งต้น เนี่ยครับลักษณะน้ำอาจจะการตีน้ำที่ ลงไม่เยอะนะครับ เหมือนที่บอกครับปีนี้แล้งนะครับแล้งจัดแห้ง เร็วมากเลยนะครับ ไม่เจอฝนมานานแล้ว นี่ครับดูอาการนะครับ ชุดที่เห็นคล้ำๆนั่นคือใบแห้งใบไหม้หมดเลยนะครับ ยอดใหม่ออกมายังไม่เป็นไรนะครับ คนมองว่าเป็นในกลุ่มของเชื้อรานะครับจริงๆก็คือเกิดจากการที่ผมให้ปุ๋ยนะครับแล้วก็เจอกับสภาพอากาศที่ร้อนจัดมันก็เลยทำให้พวกนี้แห้งพวกนี้ไหม้นะครับการช่วยคือการตีน้ำนะครับตีน้ำเข้าไป นะครับบางพื้นที่นะครับดอกเนี่ยจับเนี่ยแห้งกราวเลยนะครับเพราะว่าแห้งจน น้ำมันไม่เพียงพอนะครับมันก็จะแห้ง พยายามหล่อเลี้ยงน้ำนะครับ นี่เลยนะครับ อันนี้ก็ร่องกลางนะครับก็6 เมตรแล้วก็ใช้เวลาอีกนานนะครับกว่าจะชนกันกับส่วนร่อง3 เมตรเนี่ยอันนี้ก็คือเราทำเป็นแผงแล้ว นะครับชนกันประมาณนี้ นะครับใบแห้งใบไหม้ นะครับให้น้ำ นะครับ <coughs> อันนี้ก็เป็นในกลุ่มของ กิ่งตอนนะครับ หลายคนถามกิ่งตอนกับเพาะเมล็ดเนี่ย นะครับกิ่งตอนเนี่ยจะช้านะครับ เพาะเมล็ดค่อนข้างที่จะไม้ประเภทนี้นะครับคือเขาออกลูกนะครับออกลูกทุกต้น ไม่ว่าจะเป็นเมล็ดหรือว่าเป็นกิ่งตอนนะครับแต่กิ่งตอนเนี่ยมันจะโตช้าครับเพราะเมล็ดเนี่ยค่อนข้างที่จะโตเร็วกับโตเร็วแล้วก็ทรงพุ่มใหญ่ สมบูรณ์นะครับ นะครับ ครับวันนี้ก็มาเดินดูเดินเปิดน้ำนะครับ แล้วก็มาชม ลักษณะของผลนะครับ ก็ติดบ้างประปรายนะครับ ก็มีแต่ก็ออกดอกเป็นหลักร้อยต้นนะครับ ก็บางต้นก็ดอกร่วง บางต้นก็ติด นะครับ เราก็ปล่อยให้ เพราะว่ามีตั้งแต่ดอกลูกนะครับ ยอดก็มีหมด มันก็จะหมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างนั้นเรื่อยๆนะครับ โอเคนะครับ ฝากติดตาม YouTube ปราชญ์แม่โจ้พันธุ์ไม้ด้วยนะครับผมครับ สวัสดีครับ